สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TonCivilEngineer ครับผม ก็วันนี้นะครับมีอะไรใหม่ๆนะสำหรับสายงาน Civil Engineer มาแนะนำนะครับ ผมไปดูหลายๆหลายๆช่องอะนะ ช่องของ ทั้งต่างประเทศแล้วก็ใน ช่อง YouTube ของในประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าต่างประเทศในประเทศไทยที่เกี่ยวกับสายงาน Civil Engineer นะครับ Civil Engineer หรือว่า สายงานที่เกี่ยวกับการก่อสร้างนะครับ สร้างบ้านสร้างอะไรเอาหลักๆ ขอเป็นสร้างบ้านแล้วกันนะครับ มันยังไม่ค่อยมีคนเอามาแชร์สักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะเอามาแชร์ experience ที่ผมได้ลองไปเล่นน่ะคือยังไม่ชำนาญเท่าไหร่ในเรื่องนี้แต่ว่า ได้ลองเข้าไปใน วงการนี้แล้ว นั่นก็คือวงการ AI นะครับผมโอ้มันทำได้ถึงขนาดนี้เลยนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่า ปกติวิศวกรโยธาสมัยนี้เขาไม่ได้แบบคำนวณแบบเป็นตามกระดาษแล้วก็เขียนปากกาแล้วนะเขาจะใช้โปรแกรมนะครับ มันก็มีทั้งโปรแกรม STAAD Pro โปรแกรมTekla นะครับ โปรแกรมอะไรบ้างเดี๋ยวนี้ AutoCAD Autodesk เนี่ย ก็สามารถคำนวณโครงสร้างได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างอะ Midas อะไรพวกนี้นะ มันคำนวณได้มันก็มีโปรแกรมอยู่แล้วนะครับ หรือว่าถ้าใครเป็น ฝีมือหน่อย ก็จะคำนวณโดยการใช้กระดาษหรือว่า คำนวณมือนั่นแหละเขาเรียกว่าคำนวณมือนะครับ ก็อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ ความถนัดของวิศวกรแต่ละคนนะครับ ใครถนัด เขียนมือก็เขียนไป ใครถนัดใช้โปรแกรมก็ใช้ไปนะครับ แต่ว่า หลังจากที่ AI นะครับผมได้เข้ามาเขย่าหลายวงการแล้ว นะ วงการของวิศวกรนะครับ วิศวกรเนี่ยเอาเขาเจาะลึกเป็นวิศวกรโยธานะวิศวกรหลายแขนงเขาก็ AI เข้ามาแล้ว ของโยธาผมก็คิดว่า วันหนึ่งผมไปนั่งคิดว่า มันจะมีไหมนะ ไอตัว Chat GPT ที่มันดังๆอ่ะผมไม่รวม DeepSeek นะ อันนี้ขอใช้ Chat GPT ก่อนนะครับ Chat GPT เนี่ยมันจะคำนวณโครงสร้างได้หรือเปล่าวะ ผมก็ไปนั่งคิดนั่งอะไร ผมก็ลองถามมันไปเรื่อย สุดท้ายมันทำได้จริง ๆนะครับ ทำได้จริง ๆ แต่ว่า ตอนเนี้ยที่ณวันเนี้ยผมคิดว่ายังไม่ 100%สักเท่าไหร่ ไอ้ที่ว่าไม่100%สมมุติว่าถ้าคุณไม่มีพื้นฐานด้านวิศวกรรมโยธาเลยนะครับ แล้วมาใช้ตัว ChatGPT อยากจะออกแบบบ้าน อยากจะออกแบบอะไรเนี่ย มันจะมั่วนิดนึงนะ มันจะหลอกคุณได้ สมมุติว่าคุณเป็น สายงานอื่นก็ได้ อยากจะมาออกแบบบ้าน อยากจะรู้ขนาดคานรู้ขนาดอะไรเนี่ย มันก็ต้องเช็ค สูตรของมันหน่อยนิดนึงนะครับผม ก็เข้าเรื่องกันเลย ผมยังไม่เข้าเรื่องผมไปมั่วซั่วแล้วตอนนี้ คือ ChatGPT หรือ AI หลายๆหลายๆอันเลย ไม่ได้ว่าจะเป็นของ Meta ของ DeepSeek เนี่ย มันสามารถคำนวณโครงสร้างได้นะครับ คำนวณได้ลึกเลยนะ ผมจะยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างอันนี้ต้องใช้สำหรับคนที่รู้ เขาเรียกว่าไง <laughs> ผมตอบไม่ถูก ต้องรู้พื้นฐานของวิศวกรรมด้วยว่ามันทำอะไรบ้าง ผมก็จะมีตัวอย่างนะครับ วันนี้ผมก็จะมีตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ ตัวอย่างของ เดี๋ยวผมมาให้ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น เขาเรียกว่า free body diagram เนี่ยเขาเรียกว่า free body diagram นะครับ ถ้าเป็น สายงาน วิศวกรรมนะครับ ไม่ใช่แค่วิศวกรรมโยธานะ วิศวกรรมแขนงอื่นก็เคยได้เรียนนะครับ มันก็คือวิชา static นั่นเองนะครับ มันนี้ก็คือ free เขาเรียกว่า free body diagram มันก็จะมีน้ำหนักบรรทุกเท่าไหร่นะครับ สมมุติในตัวอย่างนี้คือน้ำหนักบรรทุก 100 กิโลกรัมต่อเมตรนะครับผมเป็น uniform load ก็คือ น้ำหนักกระจายนะครับ ลงที่คานตัวหนึ่งก็คือผมขอใช้คำว่าคาน AB แล้วกันนะครับ มีช่วงความยาว 6 เมตร ผมไม่ใช้ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะ ผมก็นั่งคิดนั่งอะไรว่ามันจะทำได้หรือเปล่าวะ เราเอารูปเข้าไปมันจะสามารถ คำนวณแรงให้เราได้หรือเปล่า ผมก็วันหนึ่งผมก็ลองเอาเข้าไปดูนะครับ ผมเขียนขึ้นมาแล้วผมก็อัปโหลดเข้าไป แล้วก็ บอก ChatGPT ว่า ช่วยนะครับ ช่วยหาแรงปฏิกิริยานะครับ เขาเรียก reaction ของตำแหน่ง support AB นะ ช่วยหา reaction ตำแหน่ง A อ้าว reaction ตำแหน่ง A เอ้าทำไมผม คีย์บอร์ดผมเป็นอย่างนี้ <laughs> reaction ตำ แหน่ง A และ B เนี่ยผมก็ search มาอย่างนี้นะครับ เขาสามารถ คำนวณออกมาให้ได้นะครับ เนี่ยจากภาพคานยึดเป็น fix รู้ด้วยนะว่าเป็น fix นะ ผมเขียนสัญลักษณ์เป็นเส้นแรงเงาเนี่ยเขารู้ด้วยว่าเป็น fix นะครับ แล้วเขาก็รู้ว่ามี uniform load 100 กิโลกรัมต่อเมตร ที่ช่วงความยาว 6 เมตรนะครับผม ก็ทำสูตรออกมาให้เลยนะครับ รู้ว่าน้ำหนักกระจายทั้งหมดเนี่ย ก็คือ 100 คูณความยาว 6 เมตร คือ 600 กิโลกรัมนะครับ กระจายตามช่วงมัน ก็หา reaction ให้ออกมาให้ได้เลยนะครับ reaction ที่ตำแหน่ง A และก็ตำแหน่ง B มีค่าเท่ากันนะครับ รู้ด้วย 300 กิโลนะครับ take ออกมาให้เลย นี่ตรวจสอบเรียบร้อยนะครับว่า load ทั้งหมด 600 กิโล ถูกแบ่งเป็นแรงปฏิกิริยา <laughs> ถูกแบ่งเป็นแรงปฏิกิริยาเท่าๆกัน ปลายทั้งสองข้างเป็นไปตามเงื่อนไข สมดุลแรงแนวดิ่ง ถ้าต้องการคำนวณโมเมนต์ A และ B เพิ่มเติมแจ้งมาได้เลย ผมก็ อยากรู้ คำนวณโมเมนต์ผมก็คำนวณโมเมนต์นะผมก็จะแจ้งว่า คำนวณ โมเมนต์ที่ จุด A และ B คำนวณโมเมนต์ให้หน่อย โอเคนี่ เมื่อมีโหลดกระจายสม่ำเสมอนะครับ บอกด้วยนะ อธิบายแบบเป็นสูตรเลยนะ คือวิศวกรโยธาเนี่ย ถ้าไม่อยากคำนวณมือก็ใช้ตัว ChatGPT เนี่ย โอ้โห เป็นรายการคำนวณแคปหน้าจอตัวเนี้ยไปใส่รายการคำนวณเซ็น แนบกับ report ได้เลยนะ รู้ด้วยว่าโมเมนต์ที่จุด AB นะครับ เป็นโมเมนต์ลบนะครับ 300 กิโลกรัมเมตรทั้งสองฝั่งนะครับผม โมเมนต์ลบนะ เป็นไงล่ะ <laughs> มันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ เอ๊ะมันจะเขียนกราฟให้เราได้ไหม Free Body Diagram เขียนลงมาเป็น Shear Force Diagram แล้วก็ Bending Moment Diagram นะครับ ผมก็ ช่วยเขียน ผมเอา Shear Force ก่อนนะครับ ช่วย เขียน กราฟนะครับ กราฟ Shear Diagram นะครับผมก็จะบอกว่าช่วยเขียน Shear Diagram ให้ผมหน่อยนะครับ ออกมาเลย เขียนได้ป่ะนะ ก็ต้องเขียนได้แหละ ลองมาแล้ว <laughs> ใช้เวลานิดนึงนะครับ <laughs> ใช้เวลานิดนึง เอ้ยนานจังเลยนะ คิดไม่ออกหรือเปล่า ใช้เวลา ผมรอ มาแล้ว shear diagram ดูซิว่าถูกไหม shear diagram คือ มันก็คือเอา reaction มาเขียนเนาะ เขียนกราฟเนาะ ขึ้นคือ 300 แล้วก็ลง แล้วก็ขึ้นมาอีก 300 นะครับ เป็น reaction เป็นบวกทั้งสองฝั่ง 300 ถูกเลยเนี่ย เห็นไหม เขียนถูกเลยนะครับ มีบอกวิธีเขียนด้วยนะครับ ว่า shear diagram เขียนยังไง บวก 300 ลบ 300 กึ่งกลาง x เท่ากับ 3 เมตร แล้วก็เขียนเส้นตรงไป อันนี้คือมันเป็นกราฟอย่างง่ายนะ แต่ถ้า เป็นสูตรยากๆหน่อย ก็จะใช้เวลา แต่ผมไปลองแล้วทำได้นะครับ อ้าว มันถามว่าถ้าต้องการ moment diagram นะครับ แจ้งมาได้เลยนะ ผมจะใช้คำว่าช่วยเยอะหน่อยนะ คือมันเป็นการให้เกียรติ AI หน่อย <laughs> ช่วยเขียนนะครับผม เขียน moment diagram เมน diagram ผมบอกช่วยเขียน moment diagram ให้ผมหน่อย มารอดู กำลังวิเคราะห์นานหน่อยนะ คือยิ่งสูตรยากยิ่งจะนานนะครับ ยิ่งอะไรคิดที่มันยากๆ แต่ว่าเกือบ 80% คือทำได้นะครับ ทำได้นะ มาแล้ว bending moment diagram ขอเช็คหน่อยแล้วกันนะว่าถูกหรือเปล่านะ moment max นะครับ ที่ จุดกึ่งกลาง moment max จะเกิดที่จุดกึ่งกลางนะครับ ก็ถูกนะครับ แต่ผมมองว่า กราฟโมเมนต์ค่อนข้างจะ ไม่ใช่ค่อนข้างอ่ะ น่าจะผิดนะ ผิดหรือเปล่า Bending moment diagram สำหรับคานที่รับโหลดกระจาย 100 กิโลกรัม โมเมนต์สูงสุดอยู่ที่กึ่งกลาง x เท่ากับ 3 มีค่า 450 นะครับ โมเมนต์ที่จุดรองรับ AB เท่ากับลบ300 นะครับ นี่โมเมนต์เนี่ยกราฟเขียนผิดนะครับ จริงๆคือ ต้องมาเริ่มที่ลบ300 ใช่ป่ะ แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ลงนะครับ มีค่ามากสุดตรงกลางแล้วลดลงมาที่ปลายนะครับ จริงๆโมเมนต์ต้องมาเริ่มที่ลบ300นะครับ เพราะว่าโมเมนต์ที่จุด A เนี่ยเรา take มาตอนแรกแล้วใช่ป่ะ ว่าลบ300เนี่ยผิดมีผิดบ้างมีผิดบ้างนะ แต่ว่าค่าที่เขาบอกถูกแต่ว่ากราฟ gen มาผิดนะครับ generate กราฟผิด เดี๋ยวผมจะต้องถามกลับคืนว่า generate พิมพ์ถูกป่าวะ generate กราฟถูกไหมครับ ผมใส่ครับด้วย generate กราฟถูกไหมครับ อ่ะถามกลับคืนนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าโมเมนต์เนี่ยผมแปลกๆนะครับ แต่ว่าค่าที่เขาออกมานะถูกนะ แต่ว่าแค่ gen ผม โมเมนต์ max ผมไม่รู้นะ แต่ผมคิดว่า โมเมนต์ที่จุดกลางคาน 450 ใช่ป่ะ โมเมนต์ที่จุดรองรับลบ300อ่ะกราฟพาราโบลาเดี๋ยวผมต้องไปเช็คก่อนมันถูกไหมเอ้า สมมติว่ามันถูกแล้วกัน คือมันก็จะเราต้องเช็คสูตรตาม แต่ว่าเราจะได้แบบ ได้ report ที่แน่นอน มาแน่นอนตามสูตรอะไรนะเนี่ย โมเมนต์ที่จุดรองรับนะครับ จากสูตร WL กำลัง2ส่วน 12 นะครับ โมเมนต์ที่จุดกลางคาน WL กำลัง2ส่วน 8 นะครับโมเมนต์ max ก็ประมาณนี้ คราวนี้มันไม่ใช่แค่นี้นะ สมมุติว่า ผมอยากจะได้ ผมรู้แล้วว่าผมมีช่วงเสา 6 เมตรใช่ไหมเสาถึงเสา 6 เมตร ผมอยากจะทำคานตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็คือคานคอนกรีตแล้วกัน ช่วยออกแบบคานคอนกรีต ออกแบบ คาน คอนกรีต ได้ไหม นี่ ผมถามเลยว่าออกแบบคานคอนกรีตได้ไหม คิดหน่อยสามารถออกแบบนะครับคานคอนกรีต RC beam ให้ได้ นี่เขาก็บอกว่า ให้บอก แต่ละ ข้อกำหนดมาแต่ละ เขาเรียกว่าไงค่าแต่ละค่าที่มีมานะครับ ผมก็จะบอกเขาว่าให้ใช้ ตาม รูปภาพ ที่ แนบ ตอนแรกผมบอกไปเลยนะให้ใช้ตามรูปภาพที่แนบตอนแรก ดูเขาจับได้ไหมออกแบบให้ด้วยรู้หมด จุดรองรับเป็น fix load กระจาย100 คูณ 100ออกแบบตามหลัก LRFD หรือ ASD นะครับ คำนวณโมเมนต์ปุ๊บปุ๊บมาออกแบบหน้าตัดคานปุ๊บปุ๊บ เขาจะถ้าเราบอกอะไรค่าที่มันไม่ครบเนี่ยค่าที่เราไม่ได้บอกเนี่ยเขาก็จะ assume ตามความน่าจะเป็นเลยนะ ChatGPT เขาก็จะ assume ตามค่าความน่าจะเป็นเลยว่า ควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับเราค่อยไปปรับแก้ได้นะผมอยากจะแก้อะไรก็ได้นะเนี่ยเหมือนอันนี้เขาบอกว่าออกแบบหน้าตัดคานโดยใช้ ความแข็งแรงของวัสดุนะครับ FC prime เท่ากับ 24 MPa นะครับ เหล็กเสริมเท่ากับ FY เท่ากับ 4 MPa นะครับ เนี่ยมาปุ๊บนี่ MPA ก็ กับ KSC ก็มันอยู่ที่หน่วยนะเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับแจ้งว่าให้ทำรายการเป็นหน่วย KSC ก็ได้นะครับ เนี่ยรายการคำนวณมันออกมาเลยนะสรุปการออกแบบเนี่ยหน้าตัดคานตัวนี้ที่จะรับโหลดกระจาย100กิโลกรัมต่อเมตรเนี่ยหน้าตัดคานต้องกว้าง25นะครับ250มิลหรือ25เซนสูง450มิลนะครับหรือ45เซนนะครับเหล็กเสริมด้านล่าง DB12 1 เส้นนะครับแต่จริงๆมันใส่1เส้นไม่ได้นะครับต้องใส่ล่าง2บน2เป็นอย่างน้อยนะครับไม่ต้องเสริมเหล็กรับแรงเฉือนก็คือไม่ต้องใส่เหล็กปลอกนะครับแต่จริงๆคือก็ต้องใส่นะครับบ้านจริงๆมันต้องใส่ มันก็จะ ช่วยคำนวณได้นะครับแต่เราก็ต้องตรวจสอบคล้ายๆแบบ เราต้องตรวจ ทุกหน้านะแต่มันก็จะง่ายในการทำรายการคำนวณนะ ก็แบบนี้ เนี่ย คือ จุดด้อยของมันอีกวันหนึ่งคือ ถ้าเราไม่แจ้งว่าให้เช็ค deflection เนี่ย ก็จะไม่เช็คให้นะครับ ก็ต้องแจ้งว่าช่วยเช็ค deflection ผมก็ต้องบอกว่าช่วย เช็ค deflection นะครับผม deflection ก็คือ การแอ่นตัวเนาะ deflection ให้ได้ไหม ผมเป็นคนดีนะ ให้ได้ไหม ช่วยเช็ค deflection ให้ได้ไหม กำลังวิเคราะห์ <coughs> ก็วิเคราะห์นานไปหน่อย <laughs> วิเคราะห์นานไปหน่อยนะครับ โอ้โห <laughs> สนุกดีนะ ผมใช้มา ประมาณ อาทิตย์หนึ่งแล้วเช็ค deflection ผมว่าไม่ใช่แล้ว deflection 71 เมตรเลยอะ ค่าการแอ่นตัวที่คำนวณได้มากกว่าค่าที่อนุญาตมาก คานนี้มี deflection เกินมาตรฐาน ควรเพิ่มขนาดคานและใช้เหล็กเสริมที่ แข็งแรงขึ้นนะครับ อ๋อ น่าจะใช่ เพราะว่า มันไม่มีเหล็กเสริม มันใส่เหล็กเสริมแค่เส้นเดียวเนาะ ใช่ป่ะ deflection เกินแน่นอนนะครับ ช่วยออกแบบหน้าตัดใหม่ให้ด้วย ผมบอก ตัด ใหม่ ให้ ด้วย เอ๊ะ ได้หรือเปล่า คอยดูนะ ก็วิเคราะห์นานไปหน่อย คอนกรีตนี่นาน ผมไม่ค่อยได้เล่นคอนกรีตเท่าไหร่ ผมเล่นแบบพวกโครงสร้างเหล็กมากกว่า นะครับ รอไป เฮ้ย รอนาน <laughs> เร็วนะ ต้องค่อยๆตอบไป ต้องค่อยๆสอนไป เนี่ย ออกแบบหน้าตัดใหม่ รู้ด้วยนะว่าเราออกแบบหน้าตัดใหม่เพื่อจะลด deflection นะ อ่ะ B โอ้ ใช้1เมตรเลยเหรอ ใช้เดฟ1เมตรเลยเหรอ 77 เซน โคตรมั่ว ก็ต้องเปลี่ยนมาใช้เหล็กเสริม DB 32 หรือ DB 25 แทน ลดขนาดคานลง ถ้ายอมรับ เพราะว่าเขาใช้1เมตรไง นี่ คือเขารู้สูตรรู้อะไร แต่ว่า ความเป็นคนมันยังไม่เท่าคนน่ะใช่ไหม ความเป็นคนมันยังไม่ได้ ว่าควรจะเป็นเท่านั้นเท่านี้ ต้องค่อยๆ บอกค่อยๆสอน ใช้เหล็กเสริม DB 32 หรือ DB 25 แทน ผมจะกำหนดให้เขาเลยกว่านะ กำหนดว่า ผมใช้ คาน กว้าง 250 มิล ลึก เอาลึกเท่าไหร่ดี ลึก600 มิล เหล็กเสริม เหล็ก เสริมบน 2 dB dB 20เหล็ก เสริมล่าง อ้าว ขอลบก่อน เหล็ก เสริมล่าง 4 เลยจะคำนวณผ่านหรือเปล่า dB 20เหล็กปอก เหล็กปอก dB RB 9เลย at 15 at 150 มิล คำนวณผ่านไหม มาผมใส่แบบนี้เลย ก็วิเคราะห์ให้ผมอยู่นะครับ ต้องใจเย็นๆกับเขาหน่อย แต่ถ้ารู้สึกว่า ถามไปเนี่ย แล้ว รู้สึก มันเริ่มมั่วเนี่ยเริ่มใหม่ ผมแนะนำว่าให้เริ่มใหม่ ผลการตรวจสอบการออกแบบนะครับปุ๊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 บ ใช้ตามผมเลยนะครับตรวจสอบโมเมนต์ดัดเนี่ยเขาใช้ตามผมที่ผมบอกไปคานสามารถรับโมเมนต์ดัดได้สบายมากนะครับ ตรวจสอบแรงเฉือน ตรวจสอบแรงเฉือนคานสามารถรับแรงเฉือนได้อย่างสบาย ตรวจสอบ deflection นะครับผม ผ่านนะ deflection ผ่าน เนี่ยคาน250 600นะครับพร้อมเหล็ก 4dB 20 ล่าง 2dB 20 บนใช้งานได้อย่างปลอดภัยกำลังรับโมเมนต์และแรงเฉือนสูงกว่าที่ต้องการมากนะครับ deflection อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอาจลดขนาดเหล็กเสริมได้นะครับผมแต่ผมไม่ลดก็ได้ ถ้าใครมีหน้าตัดแล้วต้องการจะเช็คกับเขาเนี่ยผมว่าสะดวกแต่ถ้าให้เขาคิดขึ้นมาเองเลยเนี่ย จะเหนื่อยหน่อยนะครับเหนื่อยหน่อยสำหรับเขานะครับแต่ก็ต้องค่อยๆ ทูๆไถๆไปก็จะประมาณนี้นะครับโอ้ลองไปเล่นกันดูสนุกมากบอกเลยสำหรับใครสำหรับสายวิศวะนะวิศวะโยธาเนี่ยหรือว่าแขนงอื่นก็ทำได้นะครับได้ทุกแขนงไฟฟ้านะครับ สิ่งแวดล้อมเนี่ยเกษตร เคมีน่าจะได้ทุกแขนงนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ จบแล้วแหละนะใครที่เข้ามาดูแล้วก็ดูจนจบก็ฝากหน่อยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง TonCivilEngineer ด้วยนะครับส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับผม